โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวไทยเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้ก็มีอีเวนต์เสริมเข้ามานะครับก็เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับหลายๆคนน่ะนะครับได้ทำการเห็นจี้นี้ไปแล้วแหละนะครับและความสามารถนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูดีกว่านะว่าสองจี้ที่เข้ามาใหม่วันนี้นะครับคือจี้อะไรและความสามารถอะไรยังไงนะครับผม ไหนวันนี้ costume ยังอยู่เนาะ ก็สองจี้ที่เข้ามาใหม่วันนี้นะครับก็คือนะครับมี หมีก่อสร้างนะครับกระโดดนั่นเองนะก็คือหมัดหมีทำลายล้างนะครับแล้วก็มี jetpack โล่นะครับอ่าเป็นก็เป็นพวกที่ จี้ที่ยังไม่มีเข้ามาอยู่นะ นี่ครับ jetpack โล่แล้วก็แหวนป้องกันเบ็ดเสร็จนะครับแค่นี้นะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวเติมเข้ามาด้วยนะครับตัวเติมก็คือไม่ได้ทำอะไรนะคือเพิ่มเปอร์เซ็นต์นี่ครับผมจะบอกเลยนะครับในที่ดีก็ที่นี้นะครับดีที่สุดนะครับผมพูดเลยว่าคือ jetpack นะครับใครที่ยังไม่มี jetpack อ่ะให้หาแต่ถ้าใครมีแล้วนะครับก็คือ ผ่านได้เลยนะครับผ่านได้เลยทำไมถึงผ่านนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ความสามารถของแต่ละจี้ก่อนดีกว่าทำไมอีเวนต์นี้ผมถึงบอกว่าผ่านและไม่ต้องทำได้เลย นี่ครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูที่ความสามารถกันดีกว่านะครับ อ่า นะครับอันดับแรกนี่ครับเราไปดูที่หมีนะครับ หมีก่อสร้างกระโดดนะครับความสามารถนะก็คือเป็นเมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังนะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายตำแหน่งที่ยืนนะครับผม เออย้ายตำแหน่งที่ยืนนะครับแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส เนี่ยมีเมื่อตกพื้นที่ของฉันเพิ่มค่าเดินทางสองเท่านะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ายทันทีภายในแถวนี่ครับทำไมถึงว่าให้ผ่านได้เลยอันดับแรกนะครับผมคือมีจี้อื่นที่ทดแทนได้อยู่แล้วนะครับผมเป็นพวกแปลนต่างๆที่เราใช้กันเป็นเรือวาร์ปเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันใช้ทดแทนกันได้อยู่แล้วนะครับอันนั้นใช้ได้เลยนะครับแล้วอันนี้คือไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องหาเลยนะครับไม่มีนะครับไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะความสามารถก็เป็นความสามารถแบบทั่วไปนะครับเพราะว่าทำไมถึงไม่ต้องหานะครับใช้พวกอันอื่นดีอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นพวกอ่าเนี่ยแปลนเรือวาร์ปเรานะครับคือแปลนเรือวาร์ปเรานี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วบวกสิบห้าด้วยเนี่ยห้าสิบแล้วบวกสิบห้าตัวนั้นไม่มีบวกนะครับแค่มีย้ายในแถวนี่ครับอันนี้เราใส่ไปย้ายกับเมืองเราอยากย้ายในแถวใช่ไหมเราแค่อย่างเดียวครับเราใส่รองเท้าโล่เข้ามานะครับผมอ่าเราแค่ใส่รองเท้าโล่เข้ามานี่ครับนี่พวกรองเท้าโล่เราใส่เข้ามานะครับเราก็ย้ายในแถวแล้ว นะครับเพราะปกติเราต้องใส่พวกโล่อะไรอยู่แล้วนะครับถ้าอย่างพวกเล่นแปนสามลังนี้ส่วนมากเราเล่นกันอ่ะเป็นสายล้มอยู่แล้วนะครับอืมเป็นสายล้มอยู่แล้วยังไงเราก็ต้องใส่พวกรองเท้าโล่อยู่แล้วนะครับหรือพวกรองเท้าโล่พวกบอลอะไรอย่างเงี้ย นะครับไม่จำเป็นเลยที่จะเอาต้องไปหาแปนนั้นแล้วไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ด้วยนี่ครับที่นี้นะครับผ่านได้แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับผ่านได้แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่มีเพิ่มนะครับยังไงเราก็ต้องใส่รองเท้าโล่เข้ามาอยู่แล้ว นะครับกบความสามารถนั้นทิ้งได้เลยนะครับไม่มีอะไรนะครับอืมก็คือ ใครที่มีแปลนเรือวาร์ปหรืออะไรอย่างเงี้ยผ่านได้เลยนะครับจะไม่จะเป็นตัวเก่าหรือตัวธรรมดาหรืออะไร ตัวนั้นผมบอกเลยหามามันไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับมันเป็นตัวที่แบบไก่กาอาราเล่มากนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็ไปดูจี้ต่อไปกันนะครับทำไมอีเวนต์นี้ถึงให้ข้ามได้เลยนี่ครับจี้ต่อไป นะครับก็คือเจ้าหมีทำลายล้างนั่นเองนะครับหมีทำลายล้างความสามารถนะครับคือคือเมื่อทอยเต๋านะครับผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฝาก ไปยังพื้นที่ของเราของเราแบบสุ่มนะครับเมื่อไม่แสดงผลนะครับเติบโตทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีเมื่อทอยเต๋านะครับผ่านพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำลายนะครับพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามหรือยกเลิกทาสีนั่นเองจี้นี้ก็ข้ามได้เลยเหมือนกันนี่ครับถ้าใครมีไพ่นะครับถ้าใครมีไพ่นี่ไพ่อะไรเหรอครับพี่นี่ไงครับถ้าใครมีไพ่ทาโร่หมีนี่ครับนี่มีเตะอยู่แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ก็ตามนี่ครับถึงจะไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ก็ตามแต่มีเตะอยู่แล้วแล้วใช้ได้แบบหลากหลายด้วยนะครับเวลาไปใช้เนี่ยคือเล่นไพ่เนี่ยได้แบบหลากหลายสมมุติอ่ะอยากไปเอากันวิกบ้างอ่ะไม่อยากเอาทำลายเมืองบ้างแค่อย่างเดียว ไม่มีอ่า อ่าอะไรวะ ไม่มี ไม่มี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  ไม่มีอะไรวะ ไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวมั้งเออไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เออนะ ไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะครับไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวในการเตะนอกนั้นคือดีกว่านะครับอันนี้คือดีกว่าทุกอย่างไม่มีแค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์นอกนั้นคือมีเมืองแพงครับอ่ามีเมืองแพงครับ สามารถเลือกใช้ได้หลากหลายครับไม่ว่าถ้าคุณไม่ชอบ skill ในการทำลายเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับคุณจะเลือกเป็น skill อื่นก็ได้นะครับใครมีไพ่อยู่แล้วอันนี้ก็ข้ามได้เลยเหมือนกันนะครับรู้สึกว่าไพ่หมีน่ารักเนี่ยดีกว่าด้วยซ้ำนะครับดีกว่าด้วยซ้ำนะครับผมก็คือข้ามได้เลยอ่ะ นะครับก็คือเป็นจี้ที่แบบมาแบบแบบอืมเอาไว้ผ่านเพชรเฉยๆหามาก็ไม่มีมีประโยชน์นะครับผมถ้าใครมีจี้ที่ผมแนะนำอยู่แล้วนี่ครับอ่าถ้าใครมีจี้ที่ผมแนะนำอยู่แล้วที่ใช้ทดแทนกันนะครับผ่านได้แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยครับอีเวนต์นี้คือเก็บเพชรไปเลยนะครับรออัพ patch ใหม่ดีกว่านะครับผมเอาอัพ patch ใหม่นะครับว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจมาไหมมีอยู่แล้วแหละครับตัวละครหรือว่าจี้อะไรที่น่าสนใจย่อมมีอยู่แล้วคุณอาจจะได้เสียเพชรนี่ครับผมที่เยอะนะครับอาจจะต้องถ้าจะหาตัวละครโหดๆตัวอีเวนต์อาจจะต้องมีอย่างต่ำมีเป็นหมื่นมีหมื่นหนึ่งไว้เพื่ออุ่นใจนะครับถึงว่ามีบางทีมีหมื่นหนึ่งไว้ก็ยังไม่ค่อยอุ่นใจนะครับว่าจะปิดไม่ปิด นะครับก็โอเคนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ผ่านได้แบบ ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับถ้าคุณมีจี้ที่ผมแนะนำอยู่แล้วนะครับจี้พวกนี้ไม่ได้จำเป็นเลยนะครับถ้ามีไอ้ที่ผมแนะนำอยู่แล้วไม่จำเป็นเลยนะครับผมอ่านะครับไม่จำเป็นเลยนะครับก็ให้ผ่านนั่นแหละถ้าใครจะหาอย่างเดียวคือที่น่าหาผมบอกเลยคือ jetpack นะครับ jetpack น่าหาอย่างเดียวเลยถ้าสำหรับใครที่ยังไม่มี นะครับ jetpack อย่างเดียว <laughs> อย่างเดียวที่น่าหาในอีเวนต์นี้นะครับสำหรับที่ใครยังไม่มีนี่ครับทุกคน นะครับแนะนำนะครับเก็บเพชรดีกว่านะทุกคน เพื่ออีเวนต์ข้างหน้านะครับเพื่อวันอัปเดตใหม่ <laughs> อ่าโอเคนะครับผมก็มาบอกแค่นี้แหละแบบเผื่อบางคนแบบแบบอาจจะแบบว่าเอ้ยพี่มันมันดีไหมมันควรทำไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาอธิบายให้แล้วกันนะครับวันนี้ผมก็มาอธิบายให้นะครับเพื่อแบบว่าเป็นการตัดสินใจของทุกคนแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ตัดสินใจนะครับอ่าเพื่อฟังไปแล้วอยากจะทำอ่ะก็แล้วแต่นั่นก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะครับแต่ถ้าฟังแล้วเออโอเคใช่ใช่ใช่มันเป็นเหมือนที่ผมพูดอ่ะข้ามอะไรอย่างนี้เอาแต่ jetpack หรืออะไรอย่างนี้นะครับผมก็โอเคนะครับถ้าใครมองว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์หรือว่ามีสาระอะไรยังไงนะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับไว้เจอกันวันอัปเดตใหม่อีกทีนึงอ้อแล้วก็วันที่อ่าแล้วก็เออโอเคจะเจอกันวันอัปเดตใหม่นั่นแหละถูกแล้วนะครับผมโอเคนะครับไปละนะครับไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันและกันถ้าใครจะทำอีเวนต์นะครับผมบ๊ายบายไปแล้วครับ